วันนี้เราตามรอยเท้า Trump มาถึงตอนที่ สิบสี่ แล้วนะคะเพื่อนๆ ก็ Trump ก็บอกว่าจงทำงานกับคนที่เราชอบ ดีกว่าทำงานกับศัตรูแน่นอนค่ะ เพราะตรงนี้นะคะเขาบอกว่าในความเป็นผู้นำของเรานะคะ ในการเลือกคนที่จะมาทำงานร่วมกับเรา หรือว่าเข้ามาเป็นหุ้นส่วนเดียวกับเรานะต้องมองให้ดีๆนะคะ จงเลือกคนที่เราชอบจริงๆนะคะ แต่ในเงื่อนไขของความที่เราชอบอะเราต้องหาความแตกต่างของคนด้วย ทุกคนนะคะ คนทุกคนมีพรสวรรค์ในตัวเองนะคะ มีศักยภาพในตัวเองที่ซ่อนอยู่นะคะ เราต้องมองคนให้ขาดด้วยนะคะ การที่เราเลือกแต่ชอบอย่างเดียวก็ไม่ได้นะคะ ดูถึงความแตกต่าง แล้วก็มีทัศนคติของความเป็นผู้นำอะที่เห็นศักยภาพบางอย่างของคนรอบข้าง มีทัศนคติที่มองส่วนดีของคนรอบข้างของเรานะคะ คนที่ทำงานร่วมกับเราในการที่เราจะสัมภาษณ์ หรือว่าการร่วมมือธุรกิจกับใครนะคะ ควรจะมีความรอบคอบ แล้วก็เลือกคนที่บุคลิก อ่า บุคลิกภาพนิสัยอะไรที่แตกต่างกับเราบ้าง ไม่ใช่ว่าเลือกคนที่เหมือนกันหมดเข้ามาทำงานนะคะ เพราะอะไรรู้เปล่า เพราะความต่างเนี่ยมันจะทำให้งานของเรามีการ create ค่ะ มีการสร้างสรรค์ขึ้นในการที่เราเอาความต่างมาช่วยกันทำงานให้ไปสู่เป้าหมายเดียวกันนะคะ แล้วก็อาจจะมีความ มีการโต้แย้งในที่ทำงานบ้างนะคะ แล้วก็ทำให้งานของเราอะไปได้ไกลขึ้น สำเร็จได้เร็วขึ้นนะคะ และสิ่งที่ควรระวังก็คือการที่เอาเพื่อนหรือคนในครอบครัวเข้ามาทำงานมันคือฝันร้ายมากๆเลยค่ะ เพราะว่าทุกคนอาจจะรู้มาก่อนนะคะ แล้วก็ยังหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ว่าสิ่งนี้ค่ะ Trump เขาย้ำว่ามันคือฝันร้ายอันมหาโหดมากนะคะ มันเซนซิทีฟ มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์นะคะ การทำงานมันจะทำให้เราช้าลง มันไม่ได้ดังใจเรานะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะเด็ดขาดการอ่านคนให้ออกอ่ะ คือเราต้องหลีกเลี่ยงสิ่งนี้เป็นพื้นฐานหลักนะคะ แล้วก็การมองคนที่เข้ามานะคะ การที่เราต้องร่วมงานกับคนที่เราไม่ชอบ ซึ่งเราก็มีอยู่ก่อนนะคะ หรือว่าขณะนี้เราทำงานกับคนที่เราไม่ชอบอยู่ จงใช้ความบทบาทของความเป็นผู้นำที่เก่งกาจให้มองคนรอบข้างของเราในทัศนคติใหม่ค่ะ ที่มันดีมองหาจุดเด่นของเขาให้ได้นะคะ ว่าเขามีดียังไง เพราะทุกคนมีข้อดีข้อเสียเสมอนะคะ ไม่มีใครหรอกที่สมบูรณ์แบบแม้กระทั่งตัวเราเองนะคะ และเมื่อไหร่ที่เราแก้ไขสิ่งนี้ไม่ได้นะคะ ว่าเอ้ยเรารู้สึกว่าเอ่อมีคอนฟ lict เหลือเกินอะรู้สึกไม่โอเคเลยอะไรเงี้ย ให้กลับมาที่ตัวเรานะคะ ไม่ใช่แก้ไขที่คนอื่นก่อนนะคะ มา modify ที่ตัวเราก่อน มาวิเคราะห์ก่อน สังเคราะห์ในตัวเราว่าเราเป็นคนยังไงนะคะ แล้วพยายามที่อ่านคนให้ขาด แล้วก็มองเห็นจุดดีของคนอื่น ของคนที่รอบตัวเรานะคะ จำไว้ว่าความแตกต่างสร้างสรรค์สิ่งที่ดีให้บังเกิดได้นะคะ การที่เราชอบเอาความชอบอยู่ฝ่ายเดียวก็ไม่ได้นะคะ เราต้องมีความ balance สมดุลด้วยนะคะ การเลือกคนที่เข้ามานะคะ แต่ยังไงก็ตามนะคะ Trump บอกว่าให้เลือกคนที่เรารู้สึกโอเคที่สุดนะคะ มาดีกว่านะ ดีกว่าเอาศัตรูมา แต่ เราต้องใช้สมองอันชาญฉลาดชาญฉลาดของเราให้คุ้มนะคะในการมองอะไรที่มันหลากหลายขึ้นทำเพราะว่าการที่เรามีคนที่หลากหลายมีทัศนคตินะคะมีบุคลิกภาพที่หลากหลายมีนิสัยที่หลากหลายอ่ะมันจะช่วยให้อ่าจุดมุ่งหมายของเราอ่ะไปได้เร็วนะคะมันจะเร้าใจมันจะระทึกมันจะมีความตื่นเต้นในการดำเนินงานทำงานบางอย่างนะคะลองดูนะคะเพื่อนๆแต่ว่าแค่มีข้อระวังเฉยๆว่าหนึ่งญาติสองเพื่อนนะคะแล้วก็การ ทัศนคติของตัวเราเองนะคะความเป็นผู้นำที่เก่งกาจเราต้องมองให้ขาดแล้วก็ยอมรับในความต่างของคนนะคะแล้วเอามาสร้างสรรค์งานผลิตงานที่ยอดเยี่ยมเราจะไปได้เร็วมากเลยค่ะโอเคค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายเพื่อนๆ